มีชิดกันหน่อยเร็ว
ไอ้วัสลิมครับ
เออข้อมูลสุดท้ายกูอ่ะ ไอ้เหี้ยเสื้อออกไปดิสัตว์ ใครมาก่อน
ไอออน จับไอออนจับไอออน
ไอ้กบอย่าบังกู
เข้ามาก่อน
คนหน้าตาไม่ดีมักจะอยู่หน้าคนกลัวหน้าตาตัวเองไม่เห็นไอ้เหี้ย
ได้สีอะไร
สุดแต่อยู่หน้าคนถ่ายเขาหิวนาเลย
แข็งแรงก็ต้องนั่งมันด้วย
ชิดกันหน่อยครับชิดกันหน่อย
ชิดกันหน่อยชิดกันหน่อยกันหน่อย
เฮ้ยอย่าหน้าเห็นหน้าด้วยเฮ้ยมึงตกไอ้เหี้ยมึงก้มหน่อยเพื่อนกู
อีดอก
หนึ่งสองอ้าว
ไอ้เหี้ยตัวไอ้สัตว์ นั่งลงอยู่ซื่ออยู่ซื่อ
ใกล้ๆหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวไป
น้องครับใกล้ๆมาหน่อย
เฮ้ยอยู่ซื่อๆแล้ว
ซื้อนะแบงค์
เนี่ยว่างเนี่ยเข้ามาเลย
หนึ่งสองสาม เอาเฮด้วยเฮ เอาใหม่อีต้น
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่ง
สองสาม
เอาใครเดินหนีอ่ะ
ไอ้เหี้ยป๊อปนี่ว่าที่ไหนแม่
เขาคุยโทรศัพท์อยู่
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน มองกล้อง
39
มองกล้องกูมองกล้องกู หนึ่ง สอง
จะนมเล็ก กูนมใหญ่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอเพลงไอเพลงวิดีโอกูอัดอยู่ว่ะ ไปแล้วนะครับไอ้นมเล็กเซ็กมันโดนไล่ไปแล้ว แต่ไม่ใช่อื่นๆน้องเรา
ไอ้พวกคืนดูดิ
เฮ้ยมึงจริงๆนะเว้ย
อัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่เนี่ยไอ้กบไม่ได้กดหยุด
รู้ไหมครับวันเนี้ยเขาบอกว่าถึงอะไรนะถึงเขาจะนมเล็กแต่เซ็กก็
เซ็กจัดมากเขาบอก
คนเขาตามไปหมดแล้ว
ไปแล้ว
พวกหื่นแม่งตามไปหมดแล้ว
พวกหนุ่ยพวกหนุ่ย
โดนลวนลามหมดแล้วเนี่ยจับ
พวกหนุ่ย
อะไรทุกอย่างลวนลามหมดแล้วเนี่ยโอ้ยยับยับยับ
ไอ้กบมึงไม่ได้กดหยุดไว้ที่ไหนสัตว์
โซมโซมตอนนี้แม่งโคตรโซม
มาดูหน้าดูหน้า
สัมภาษณ์เพลงเนี่ยสัมภาษณ์เพลงนี้
สโลแกน
สโลแกนเพลงไม่เจอเลย
นมเล็กเซ็กมันนมเล็กมีแต่กระดูกจับ
นมเล็กเซ็กมัน
จับนมเล็กเซ็กมันครับ
ดูสภาพคนนะ
เล็กครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำไมครับทำไมครับ
มาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวจับมือยืนมาเดี๋ยวยืนไอ้กบนานแล้วไอ้สัส
เฮ้ยจับมือกลมดิ
เหี้ยมีเมียแล้วไอ้เหี้ย
เมียกูไม่มีหรอก
เมียมีเมียพี่
<laughs>
เฮ้ยทำไมไม่ไปเชิญอาจารย์สมมุติมาวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเรามาเป็นวงดี
ร้องใหม่ร้องใหม่
เฮ้ยพวกมึงเร็วๆดิ
ร้องเพลงใหม่
เมีย
ใจเย็น
ออกมา โอ้ยแล้วจับมือ
เดี๋ยวอันนี้บูมหรือว่าถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมก่อนนะ ตบบังกล้องก่อนเสียเดี๋ยวเขาไปถ่ายรูปก่อน
วันคืนที่เนิ่นนานที่มีเรา
สองคน
สองคนเหี้ยอะไรอยู่ตั้งหลายคน ร้องเพลง
ร้องดังๆร้องดัง
มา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 
มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน
แม้คืนและวันจะหดร้าย
สัญญานะสัญญา
สัญญาจะให้ไป ไม่เรานั้นเปลี่ยนทาง
สัญญาที่ให้กันไม่มีวันเปลี่ยนไป
เพื่อนคนนี้ จะมีเราและนายเสมอเอาหาวหาวหน่อยหาว จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน จะมีเราจะมีนาย รวมน้ำไม่เคียไว้วัน เพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป
อ้าวพอ
แต่วันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย รวมน้ำไม่มีไว้วัน เพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป ตลอดไป ตอนนี้เราก็เป็นการรับน้องใหม่นะฮะเป็นการรับน้องใหม่ดูรองเท้าลอยไปแล้ว นี่การรับน้องใหม่เอาไปลงน้ำไปลงน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวลูกเปียกลูกเปียกเดี๋ยวลูกเปียก
ลอยนี่ ดู
โยนจริง
โยนจริงโยนจริงเอาออกออก เออออกมาออกมา เฮ้ยเฮ้ยอย่าเชื่อโยนน้ำโยนน้ำ ดูเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้จากด้านนอกนะ ห้องเรารักกันมากเว้ย ดูไอ้เจ๊ไก่อ้น ไอ้เจ๊ไก่อ้นยังหลอนไม่เลิก ไปแล้วแจ็คไปแล้วเฮ็ดวิ่ง งอ โอ้สับยิกเลยดูแจ็คดูแจ็คดูแจ็ค
ตากล้องเร็วตากล้องตามไป
ไปแล้วนะฮะ เราจับอภิวัตสลีปโยนน้ำของจริง โอ้สภาพน้ำน่าโยนนะฮะ
เกิดมาเพื่อฆ่ามาเข้าเฟลครับ100 เมตรชาย100 เมตรชาย ไอ้นั่นอยู่ไหนถ่ายดิถ่ายเร็วๆ
เฮ้ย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 เปลี่ยนบอลเปลี่ยนบอลไปบอกมาไหม
นี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนบอลเปลี่ยนบอล
สวยจ้วง สวยจ้วง
แค่โดนเองด้วย
โอ้เรียบร้อยแล้ว ดูหน้าเพื่อนนี่ยังก็รักเพื่อนอ่ะ เฮ้ย คนหนักวิ่งไปแล้วเว้ย
ไอ้ผักกู ไอ้ผักโดนกูแน่
ไอ้ผักอาจารย์
เอาเย็นโดนลงก่อน
เอาเร็วเราเดียวอยู่ ไอ้เอิร์นนอนตายนะฮะ นอนตายนะฮะ หน้ามืดหน้ามืด ชอบไปช่วยเอิร์ธก่อนเอิร์ธเรียบร้อยแล้ว
อยากโดดบ้าง
นี่แหละความมันท้องสามไอ้น้องนี่ฮะคนที่สองอาสา อาสาเป็นไงบ้าง สาเป็นไงบ้าง
สั่นเหนื่อย
สั่นเหนื่อย
มือสั่นเลย
ที่นี่อยากโดนบ้างไหมครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยแรงหมด เป็นไงวันนี้ปัดฉิมรู้สึกไงบ้าง
ว่ากูต้องหาเหยื่อ
ไปเราไปเถอะไปตรงนู้นกัน
ไม่กูรอดูอยู่ตรงนี้แหละ
มันไม่ทำหรอกฝั่งเนี้ย ไปเปลี่ยนบ่อไปบ่อนู้นนะ
สิ่งเดียวที่มันสำคัญนั่นคือความรักจากเธอเปลี่ยนแปลงฉันเป็นคนใหม่ เพราะเธอคนเดียวเพราะคำคำเดียวครั้งเดียวก็มีความหมายเพราะเธอคนเดียวแค่เพียงเธอคนนี้ รักครั้งเดียวแค่รักครั้งเดียวก็เปลี่ยนตัวฉันไป แต่จากนี้หัวใจและโลกทั้งใบจะสวยงามไปทุกอย่าง คืออะไรที่ทำให้ใจเราผูกพัน คืออะไรที่เกิดกับฉัน เกิดเพราะเธอคนเดียว เกิดเพราะเธอแค่เท่านั้นเพราะรักเธอได้พบบ่อยๆขอสักครั้งจะพบ